สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราพาเพื่อนลงสวนยามเช้า นี่คือสวนมะเขือพวง ที่เราปลูก ตอนนี้ พื้นที่ของ ที่ปลูกมะเขือพวงกำลัง ติดดอก ติดดอกเยอะมากนะแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้มีปัญหาเรื่องแมลงวันทอง ก็ทำให้ดอกร่วง ดอกร่วงก็ ไม่ติดผลเท่าที่ควร วันนี้เรา ก็จะมาแชร์เพื่อนๆ จะมีเพื่อนๆที่ทำพืชไร่สวน จะไม่ได้เป็นแค่มะเขือพวง จะเป็นพืชสวนอย่างอื่น มะเขือพวงของเรากำลังติดดอก ช่วงระยะเวลานี้เราจะมีวิธีที่จะมาแชร์นะ กับสูตรปุ๋ยน้ำ Green One Green Two ที่จะมาช่วยทำให้ขั้วดอกเหนียวนะดอกไม่ร่วงและติดผล ได้ดีนะ นี่คือปุ๋ยน้ำชีวภาพ Green One Green Two นะเป็นปุ๋ยน้ำ ทู in วัน Green One คือการเร่งการเจริญเติบโตนะเร่งให้ติดผลติดลูก ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือจะเป็นมะนาวมะเขือพวงพริกนะพืชไร่สวนผลไม้ทุกชนิดที่กำลังติดดอกนะ เพื่อนๆชาวเกษตร บางท่านอาจจะเจอปัญหาที่ ติดดอกแล้วนะแต่ดอกร่วงวันนี้เราก็จะมาใช้ Green One เพื่อเร่งการเจริญเติบโตข้อขั้วดอกเหนียวนะดอกไม่ร่วงนะทำให้พืชพันธุ์พืชผลของเราติดดอกออกผลได้ดีนะและ Green One เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ไม่ทำลายดินนะ วิธีใช้เราใช้ Green One แค่ครึ่งฝาแบบนี้นะคะต่อน้ำห้าสิบลิตรน้ำที่เราใช้ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ จะเป็นน้ำในคลองในสระหรือน้ำประปาก็ใช้ได้หมด สำหรับ Green One แล้วเรามาเร่งผลผลิตนะทำให้พืชพันธุ์ของเรา งามออกดอกออกผลได้ดีนะและยังช่วยปรุงดินได้ด้วยสำหรับ Green Two Green Two คือตัวที่เป็น ปุ๋ยชีวภาพใช้เพื่อขับไล่แมลง ไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืชเพลี้ยแมลงวันทองหรือ จะเป็นหนอนชอนใบนะ หรือโรคพืชเชื้อรา ก็ใช้ได้นะ ปุ๋ยน้ำกรีนวันกรีนทูเราได้ ใช้เพื่อ บำรุงดินและบำรุงพืชพันธุ์ พืชผักนะผลไม้ที่เราใช้ เราผสมในน้ำห้าสิบลิตรนะอย่างละครึ่งฝา นี่คือประโยชน์ของเขาคือปุ๋ยน้ำชีวภาพนะคะไม่ทำลายดินและยังช่วยเร่งผลผลิตให้กับเราด้วย นะ ด้วยประสบการณ์ของเรานะคะเราก็เป็นเกษตรยุคใหม่ซึ่ง เราก็ได้ใช้ปุ๋ยน้ำหมักนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะที่เราได้ใช้ ส่วน Green One Green Two เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ทำการหมักนะทำการหมักจาก มูลสัตว์และก็พืชผักใบขมนะที่ได้ใช้นะเราได้ทดลองใช้หลายครั้งแล้วแต่วันนี้เมื่อเราเห็นผลแล้วเราก็อยากจะมาแชร์บอกเพื่อนๆนะเราใช้ถ้าเราพื้นที่เยอะเราใช้วิธีการฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆเราฉีดพ่นลงไปในช่วงเวลาที่พืชผักพืชผลไม้ของเราที่กำลังติดดอกให้เราใช้วิธีการฉีดพ่นนะเป็นการฉีดพ่นให้อาหารทางใบแบบนี้หรือเพื่อนๆจะฉีดพ่นลงไปในพื้นในพื้นแปลงเลยก็ได้นะคะ ช่วงเวลาที่เราจะฉีดพ่นให้ฉีดพ่นในช่วงเวลาแดดอ่อนรำไรในช่วงเช้านะประมาณ หกโมงนะไม่เกินสิบโมงเช้านะช่วงเวลานี้พืชผักพืชผลของเรากำลัง เปิดเปิดปากใบนะเปิดปากใบเราก็ฉีดพ่นลงไปซึ่งจะทำให้ พืชพันธุ์ของเรานะ เกิดการดูดซึมอาหารทางใบได้ดีและก็ช่วยสังเคราะห์อาหารได้ดีในช่วงเวลาเช้านะคะ นี่คือวิธีที่เราจะใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพของ Green One และ Green Two นะ ใช้เวลาฉีดพ่นในช่วงเช้าจะเป็นผลดี มะเขือพวงของเราก็ งามนะงามดีมากซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเร่งผลผลิตของเขาให้ขั้วดอกเหนียวติดดอกออกลูกนะคะ เราก็ฉีดพ่นลงไป ถ้าเพื่อนๆสนใจนะที่จะลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต เราก็วันนี้ Sirirat Organic Garden เราอยากจะมาแชร์อีกวิธีทางหนึ่งนะคะ Green One และ Green Two นะเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพปุ๋ยน้ำหมักนะที่เรา เห็นการผลิตของเขานะเราจึงนำมาใช้เพราะว่าเราเองเราก็ใช้วิธีการปลูกพืชปลูกผักแบบอินทรีย์เราปลูกกินเองเหลือเราก็นำไปแบ่งปันและก็นำไปขายในท้องตลาดคือเราจะขายแบบพืชผักอินทรีย์ปลอดสาร ซึ่งเราเอง เราก็ไม่ได้ใช้เฉพาะแค่มะเขือพวงเราใช้ในพื้นที่บ้านสวนทั้งสวนนะคะ Green One Green Two เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนๆชาวเกษตรที่อยากลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตสนใจเราจะแท็กเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะ แท็กหาเรานะคะใครที่แท็กหาเราในช่วงระยะเวลานี้นะเราก็จะมีช่วงระยะเวลาราคาโปรโมชั่นที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆซึ่งราคาไม่ถึงพันนะแต่ Green One Green Two สองขวดนี้ใช้ในพื้นที่ไร่นานะถ้าเป็นพื้นที่นาทำนาข้าวหรือเป็นพริกที่เราทำไร่พริกนะ หนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดทั้ง Green One และ Green Two สามารถที่จะฉีดพ่นได้ทั้งหมดสิบไร่ เราได้มีประสบการณ์ได้ใช้จริงเราก็มาบอกต่อจริงนะไม่จกตาไม่จกตาเพื่อนๆนะคะ สนใจแท็กหาเราเราจะแท็กเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆ ดูมะเขือพวงเรา ใบใหญ่เขียวปึ๊ดปัดติดดอกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะเรื่อยๆว่ามะเขือพวงของเราออกผลออกลูกได้ดกมากขนาดไหนนะ ติดดอกเยอะแยะเลยนะคะต้นก็โตไว ใบก็เขียวปืดปัดไม่มีเพลี้ยนะเราใช้ปุ๋ยจากชีวภาพปุ๋ยน้ำหมักที่เราหมักเองและนี่คือปุ๋ยชีวภาพ Green One Green Two ที่ได้ทำผลออกมาว่า ป้องกัน นะป้องกันไร่ศัตรูเพลี้ยได้ดีนะ เราปลูกแล้วไม่มีศัตรูพืชเราก็ได้เก็บผลผลิตได้ดีนะคะเพื่อนๆนี่พริกของเรานะคะ ก็ ออกดอกออกผลดก เราได้แชร์ให้เพื่อนๆดูหลายๆคลิปจากที่เราได้ใช้ปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพนะก็เก็บผลผลิตได้ นะยาวนานด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะมะเขือพวงนะเราจะพาเพื่อนไปดูชะอมของเราวันนี้นะชะอมของเราก็งามมากๆนะช่วงระยะเวลาที่เราได้ปลูกตอนที่เราลงปลูกก็เป็นช่วงหน้าร้อนแต่พืชผักพืชผลของเราก็เขียวดีปืดปัดเห็นไหมคะ ชะอมของเราได้เก็บยอดแล้วนะคะนี่เก็บยอดไปแล้ว ดูบรรยากาศ ที่บ้านสวนนะคะ ใครที่ได้ติดตามคลิปของเราเนาะช่องของเรา Sirirat Organic Garden เรา ก็มาแชร์เพื่อนๆนะอีกหนึ่งวิธีทางที่เราสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ เราก็จะฉีดลงไปกับชะอมเราฉีดลงไปเลยนะเพื่อนๆฉีดพ่นลงไปเลยไม่มีเพลี้ยไม่มีศัตรูพืชนะชะอมก็แตกยอดยอดอวบยอดใหญ่ หนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถเก็บยอดชะอม ส่งตลาดได้สองครั้งนะก็เป็นผลผลิตงดงามที่ทำให้เรา ไม่ต้อง เพิ่มต้นทุนสูงไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีนะ ทุกวันนี้ เรา นะก็หวังว่าเพื่อนๆนะ และก็ชาวเกษตรทุกท่าน ที่ทำเกษตร ทำอย่างไรก็ได้ที่ให้ต้นทุนต่ำ นะต้นทุนต่ำนะแล้วก็เก็บผลผลิตได้ดี นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเราเองเราก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วนะก็จะได้รับสาระและประโยชน์จากเรา Sirirat Organic Garden นะคะ ใครสนใจปุ๋ยน้ำชีวภาพ Green One Green Two แท็กหาเรานะคะ เรา มีโปรโมชั่นสำหรับราคาในช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาที่เรา จะมาให้เวลา กับเพื่อนๆได้ สินค้าได้ผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกนะไม่ต้องต้นทุนสูง สำหรับคลิปนี้วันนี้เราก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นว่าผลผลิตของมะเขือพวงติดลูกดกมากน้อยเท่าไหร่เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับเราเองเราก็ได้แชร์เพื่อนๆหลายๆสิ่งเนาะทั้งมะนาวทั้งนาข้าวที่ มีผู้ใช้จริงนำ Green One Green Two ไปใช้นะก็ได้เห็นผลผลิตนะ จากนาข้าวข้าวหอมมะลิหนึ่งไร่ต่อหนึ่งตัน เขาก็ได้ใช้ Green One Green Two นะหนึ่งชุดต่อสิบไร่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างดีมากนะซึ่งต้นทุนก็ต่ำ นะราคาก็ไม่แพงถ้าไปซื้อปุ๋ยเคมีก็กระสอบละ หนึ่งพัน นะกระสอบละ หนึ่งพัน นะคะ ปุ๋ยเคมีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหลีกเลี่ยงการใช้เคมี นะก็ ลองใช้ปุ๋ยชีวภาพบำรุงดินด้วยบำรุงพืชบำรุงผลให้เรานะจากที่เราได้ผลผลิตแล้วเราก็ได้ผลผลิตที่เราเอามากิน ปลอดสารนะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ